สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สองพันสาม นิรนัย ทันใดนั้นแสงกระบี่สองดวงที่มีไอพลังตรงกันข้ามกันก็ชนกัน มิติสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเมื่อมีระลอกคลื่นเกิดขึ้นทั่วทำให้เกิดฉากที่น่าสะพรึงกลัว ในขณะนี้จางลั่วเฉินถูกครอบงำโดยเทพเจ้ากระบี่ลึกลับที่สร้างจากแคทกระบี่ไร้อักษรในขณะที่ซ่างจือหยานถูกครอบงำโดยเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายที่ปลอมแปลงทารกโลหิตการปะทะกันของทั้งสองเป็นเหมือนเทพกระบี่ลึกลับและเทพชั่วร้ายกำลังต่อสู้กันเอง ตุ้ม โดยมีจางลั่วเฉินและซ่างจือหยานเป็นศูนย์กลาง พื้นดินภายในรัศมีหนึ่งร้อยลี้รอบตัวพวกเขาจมลงอย่างรวดเร็วเมื่อยอดเขาพังทลายลงไม่สามารถทนต่อพลังทำลายล้างที่ทั้งสองปล่อยออกมาเมื่อพวกเขาปะทะกัน และเมื่อสัมผัสถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวของทั้งจางลั่วเฉินและซ่างจือหยานทุกคนก็อดไม่ได้จะแยกตัวออกห่าง แม้ว่าฐานการฝึกฝนของทั้งสองจะไม่ใช่จุดสูงสุดท้ายที่สุดแล้วยังไม่มีใครบรรลุถึงจุดสุดยอดของขั้นจักรวาลในกฎเกณฑ์และพลังการต่อสู้ของพวกเขานั้นน่ากลัวเกินไปที่ชนชั้นสูงของเส้นทางเบื้องหน้าโดยเฉลี่ยไม่สามารถเข้าใกล้ได้ไม่มีใครอยากโดนทำลายเพราะความเสียหายจากการต่อสู้ของพวกเขา ฟึบ รอยแยกมิติขนาดใหญ่หลายแห่งปรากฏเหมือนสัตว์ร้ายโบราณที่มีขากรรไกรเปิดกว้าง เมื่อเห็นรอยแยกมิตินี้คนรอบข้างจึงถอยกลับไปอีกหากพวกเขาโดนรอยแยกเหล่านั้นแม้แต่มหาเซียนแค่ไม่เหี่ยวเฉาก็จะถูกฉีกเป็นชิ้นๆได้ ทั้งสองนี้เป็นเพียงจุดทั้งสองคนนี้อยู่ในจุดสูงสุดของขั้นโลกแห่งกฎเกณฑ์ใหญ่แค่นั้นเหรอทำไมข้าถึงรู้สึกว่ามันเหมือนกับมหาเซียนขั้นไม่เหี่ยวเฉาสองคนกำลังต่อสู้กันเองมากกว่า ตามที่คาดไว้สำหรับผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติวิชามิติของเขาน่ากลัวเกินไป ความสามารถในการแยกมิติออกจากกันเพียงแค่ยกมือขึ้น แม้แต่มหาเซียนขั้นไม่เหี่ยวเฉาก็ยังอาจตายได้หากพวกเขาไม่ระมัดระวัง แม้ว่าวิชามิติของเขาจะทรงพลังมาก มันก็ไม่มีประโยชน์กับซ่างจือหยานชุดเกราะสามสีที่ซ่างจือหยานสวมอยู่ทำให้เขามีภูมิคุ้มกันต่อวิชามิติโดยสิ้นเชิง แม้ว่าซ่างจือหยานจะไม่ใช่เจ้าแห่งเส้นทางนิรันดร์ แต่เขาก็มีวิธีจำกัดเส้นทางนิรันดร์ดังนั้น แม้ว่าจางลั่วเฉินจะเป็นเจ้าแห่งกาลเวลาและมิติ แต่เขาก็ไม่มีความได้เปรียบเมื่อต้องเผชิญหน้ากับซ่างจือหยาน ซ่างจือหยานหนึ่งคนไม่ได้อ่อนแอไปกว่าจางลั่วเฉินอยู่แล้ว โดยสามต่อหนึ่งโอกาสชนะของจางลั่วเฉินก็น้อยมาก ซ่างจือหยานเป็นทายาทของเทพเจ้าในโลกสวรรค์และมีร่างกายที่สมบูรณ์แบบที่สุด จากนั้นเขาก็เข้าร่วมพระราชวังเทพแห่งคุณความดี และกลายเป็นลูกศิษย์ส่วนตัวของหยานเสิน และฝึกฝนเส้นทางแห่งสามศพอย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นวิชาในการจัดระดับวิชาศักดิ์สิทธิ์ไทอีที่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จเขาเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริงและไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใครก็ตามในขั้นเดียวกันมาก่อน ถ้าความสามารถของจางลั่วเฉินมีแค่นี้การต่อสู้ครั้งนี้คงจะจบลงในไม่ช้า ผู้ฝึกฝนหลายคนให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดกับการต่อสู้ระหว่างจางลั่วเฉินและซ่างจือหยาน โดยส่วนใหญ่เชื่อว่าซ่างจือหยานมีข้อได้เปรียบที่ชัดเจนและการโค่นจางลั่วเฉินลงนั้นเป็นเพียงเรื่องของเวลา ในช่วงเวลาล่าสุดจางลั่วเฉินอาจกล่าวได้ว่าไร้เทียมทาน และเขาสามารถเอาชนะศัตรูได้ไม่ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม แต่ในขณะนี้คนส่วนใหญ่ไม่ได้มองในแง่ดีเกี่ยวกับโอกาสของเขา ท้ายที่สุด เขาได้ปะทะกับซ่างจือหยานซึ่งเก่งกว่าเขามาก สถานการณ์ดูไม่ดีนะจางลั่วเฉินจะแพ้ซ่างจือหยานจริงๆเหรอ เมื่อมองดูการต่อสู้จากระยะไกลสตรีพันดาราอดไม่ได้จะขมวดคิ้ว แม้ว่านางไม่ต้องการที่จะยอมรับ แต่เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อจางลั่วเฉินอย่างแน่นอน เมื่อเทียบกับการโจมตีอันดุเดือดของซ่างจือหยานทั้งสามจางลั่วเฉินพบว่าเป็นการยากที่จะลุกและดูเหมือนจะตอบโต้ได้เพียงนิ่งเฉยเท่านั้น การต่อสู้ที่อันตรายเช่นนี้อาจทำให้เขาถูกฆ่าได้หากเขาไม่ระวัง ในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้จางลั่วเฉินอาจจะยังสามารถจัดการกับพวกเขาได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปและเมื่อจางลั่วเฉินอ่อนล้าทั้งร่างกายและจิตใจ ก็มีแนวโน้มมากที่ซ่างจือหยานจะคว้าช่องที่จะโจมตีได้ ในอีกด้านหนึ่งเจ้าหญิงหลัวซาก็เฝ้าดูการต่อสู้ระหว่างจางลั่วเฉินและซ่างจือหยานอย่างตั้งใจ จางลั่วเฉิน ในฐานะโชคชะตาของข้า เจ้าต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองและไม่แพ้ซ่างจือหยานนะ แม้ว่าหลัวซากำลังคิดจะพาจางลั่วเฉินกลับไปที่ศาลนรกแต่นางก็ไม่อยากเห็นจางลั่วเฉินแพ้ซ่างจือหยาน ผู้ที่ถูกก็คือนางไม่อยากเห็นจางลั่วเฉินแพ้ใครเลยชะตากรรมของนางจะต้องไร้ที่ติและไร้เทียมทาน บนหน้าผาไม่ไกลจากคฤหาสน์นกยูงชายลึกลับในตระกูลหยานหลัว ที่ได้ยึดชุดเกราะแห่งแสงระดับสูงสุดของซ่างจือหยานยังคงนั่งอยู่หน้ากองไฟขณะที่ฉีคุนหลุนนั่งอยู่ข้างๆเขา ไม่มีใครรู้ว่าเขาใช้วิชาอะไร แต่ไม่มีใครสามารถค้นพบการมีอยู่ของพวกเขาได้ ผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติจางลั่วเฉินและผู้นำแห่งพระราชวังเทพแห่งคุณความดีซ่างจือหยานทั้งสองคนกำลังต่อสู้กันในตอนนี้น่าสนใจมาก <laughs> จากนั้นชายลึกลับก็ยื่นมือออกไปในขณะที่ ปราณนรกหยานหลัวของเขาพุ่งสูงขึ้น และโลกก็ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วบนฝ่ามือของเขาทุกรอยฝ่ามือกลายเป็นภูเขาและแม่น้ำทุกอย่างดูสมจริงมาก ให้ข้าดูหน่อยว่าสองคนนี้แข็งแกร่งแค่ไหน ชายลึกลับคนนั้นพึมพำ ในขณะที่เขาพูดชายลึกลับได้ใช้วิชาที่ไม่รู้จักในขณะที่เขาดึงไอพลังสองไอพลังออกมาจากอากาศบางๆและสร้างเงาของจางลั่วเฉินและซ่างจือหยาน เงาทั้งสองดูราวกับมีชีวิตมากราวกับว่าร่างกายที่แท้จริงของพวกเขาถูกชายลึกลับจับไปและวางไว้บนโลกที่ฝ่ามือของเขา ทันใดนั้นร่างเงาของจางลั่วเฉินและซ่างจือหยานก็ปะทะกันอย่างรุนแรงราวกับว่าพวกเขาคือร่างจริงที่อยู่นอกคฤหาสน์นกยูง ร่างเงาของซ่างจือหยานแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม โดยมีไอพลังที่คล้ายกันขณะที่พวกมันล้อมรอบและโจมตีร่างเงาของจางลั่วเฉิน ชายลึกลับมองดูอย่างเงียบๆเหมือนคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ หลังจากนั้นไม่นานชายลึกลับก็ควบแน่นไอพลังของตัวเองและแทรกเข้าไปในโลกภายในฝ่ามือของเขาก่อตัวเป็นเงาของตัวเองในขณะที่เขาเข้าสู่การต่อสู้ระยะประชิดกับร่างเงาของจางลั่วเฉินและซ่างจือหยาน การต่อสู้ภายในโลกในฝ่ามือนั้นดูเดือดอย่างยิ่งและดูเหมือนว่ามันกำลังจะทำลายล้างทั้งโลก ชือคุณหลุนกลับมามีสติสัมปชัญญะอีกครั้งและมองไปที่โลกในฝ่ามือของชายลึกลับในขณะที่เขามองไปที่ร่างเงาสามตัว ที่กระพริบอยู่ตลอดเวลา เขาก็อดไม่ได้ที่จะเผยเห็นท่าทางสับสน เจ้ากำลังทำอะไรอ่ะ ชายลึกลับเงยหน้าขึ้นและยิ้มให้ฉีคุณหลุน ข้าอยากจะเห็นว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งระหว่างข้าและจางลั่วเฉินและซ่างจือหยาน ผู้ซึ่งอยู่บนจุดสูงสุดของโลกกฎเกณฑ์ใหญ่ และยังอนุมานได้ในเวลาเดียวกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ เจ้าสามารถอนุมานผลลัพธ์ได้โดยสร้างร่างเงาสองสามตัวขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจเหรอ ฉีคุณหลุนมีสีหน้าสงสัย ชายลึกลับกล่าวว่า ทำไมอ่ะจะไม่เชื่อความสามารถของข้าเหรอถ้าอย่างนั้นก็ดูนี่ให้ดี ขณะที่เขาพูดชายลึกลับก็ขยับฝ่ามือของเขาต่อหน้าฉีคุณหลุน ฉีคุณหลุนเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นและเขาจ้องมองอย่างตั้งใจไปที่ร่างเงาที่กระพริบ ภายใต้การจ้องมองของเขาความเร็วของการต่อสู้ของร่างเงาก็เร็วขึ้นเรื่อยๆเกือบจะทำให้เขาเวียนหัว ช่วงเวลาต่อมา ร่างเงาสองสามตัวก็ถูกลดระดับลงจนเหลือแต่ไอพลัง จากนั้นก็หายไปในความว่างเปล่า หลังจากนั้นทันทีฝ่ามือของชายลึกลับก็กลับมาเป็นปกติราวกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ผลของการอนุมานของเจ้าคืออะไรฉีคุณหลุนถามอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เขาจ้องมองมันเขาไม่สามารถมองเห็นผลลัพธ์ได้ ชายลึกลับลังเลเล็กน้อยและพูดว่า สองคนนี้ไม่ได้กดดันอะไรและพวกเขาไม่ได้แย่ไปกว่าข้าในตอนนี้มากนัก ทั่วทั้งศาลสวรรค์และศาลนรกพวกเขาเป็นหนึ่งในพรสวรรค์ที่ดีสุดที่มีอยู่แล้ว น่าเสียดายที่พวกเขาเกิดช้าไปหน่อยและไม่ได้อยู่ในยุคเดียวกับข้าไม่อย่างนั้นข้าคงไม่เหงาขนาดนี้ จริงๆแล้วข้าไม่ได้อนุมานผลลัพธ์ที่เฉพาะเจาะจงใดๆเลย ท้ายที่สุดแล้วทั้งสองคนนี้ก็มีกลอุบายมากมายและอะไรก็เกิดขึ้นได้ระหว่างการต่อสู้ อย่างไรก็ตามข้อได้เปรียบของซ่างจือหยานนั้นมากกว่าเล็กน้อย เส้นทางสามศพนั้นมหัศจรรย์จริงๆและซ่างจือหยานก็มีสมบัติมากมายบนตัวของเขา แน่นอนว่าจางลั่วเฉินผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติไม่ควรถูกมองข้ามใครจะรู้ว่าเขาซ่อนไพ่อะไรไว้กี่ใบ และเขาอาจมีไพ่ใบหนึ่งที่สามารถตอบโต้มือของซ่างจือหยานได้ เมื่อได้ยินสิ่งนี้สีหน้าของฉือคุณหลุน อดไม่ได้ที่จะมีโอกาสเล็กน้อยเขาไม่สามารถบอกได้อย่างไรว่า ชายลึกลับคนนั้นมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับซ่างจือหยานมากขึ้นอย่างชัดเจนและนั่นหมายความว่าจางลั่วเฉินตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มั่นคงอย่างยิ่ง อันที่จริงฉีคุนหลุนก็รู้ดีว่าซ่างจือหยาน นั้นน่ากลัวมาก หากเขาฝึกฝนไปจนถึงขั้นเส้นทางเบื้องหน้า จะมีเพียงคนไม่กี่คนที่อยู่ภายใต้ขั้นมหาเซียนที่อาจเทียบกับเขาได้ เขาได้รับการต่อสู้กับซ่างจือหยานเป็นการส่วนตัวที่ลงฝึกสวีหมีแต่พ่ายแพ้อย่างน่าสังเวชโดยใช้เวลาแลกเปลี่ยนเพียง ยี่สิบ กระบวนท่าในมือของซ่างจือหยาน แม้ว่าจะเป็นเพราะเขายังเด็กเกินไป และด้อยกว่าซ่างจือหยานในทุกๆด้าน แต่เขาก็ต้องยอมรับว่าซ่างจือหยานมีพลังมากเกินไป ความกดดันที่เขารู้สึกมาจากซ่างจือหยานนั้นไม่น้อยไปกว่าความกดดันที่เขารู้สึกจากจางลั่วเฉิน เจ้ากังวลเกี่ยวกับจางลั่วเฉินหรือเปล่าเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ข้าได้ช่วยจางลั่วเฉินแล้วและถอดชุดเกราะแห่งแสงระดับสูงสุดของซ่างจือหยานออกไปมิฉะนั้น จางลั่วเฉินก็ไม่มีโอกาสชนะเลย ชายลึกลับกล่าว ทันใดนั้นฉือคุนหลุนก็เงยหน้าขึ้นและจ้องมองไปที่ชายลึกลับคนนั้นและพูดว่า ถ้าเจ้าสามารถฆ่าซ่างจือหยานและพวกนักล่าสังหารจากโลกสวรรค์ได้ข้าสัญญาว่าจะยอมจำนนต่อเจ้าในฐานะอาจารย์ของข้า อย่างไรก็ตามชายลึกลับส่ายหัวและกล่าวว่า แม้ว่าการฆ่าพวกมันจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับข้าแต่ข้าก็ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกยังมีคนร้ายน่ารังเกียจอีกสี่คนที่กำลังยังคงไล่ตามข้าอยู่ หากข้าโจมตีพวกเขาจะสังเกตเห็นข้าอย่างแน่นอน ข้าแค่อยากพักหายใจเท่านั้นดังนั้นข้าไม่อยากหาเรื่องใส่ตัวเจ้าสามารถลืมเรื่องนี้ไปได้เลย เมื่อได้ยินสิ่งนี้ฉือคุนหลุนก็แสดงสีหน้าผิดหวังทันที ดูเหมือนจะเห็นความตกใจของฉือคุนหลุน ชายลึกลับอดยิ้มไม่ได้ ข้าคิดว่าเจ้าคงจะอยากดูการต่อสู้ระหว่างจางลั่วเฉินและซ่างจือหยานจริงๆข้าได้เปิดผนึกบางส่วนของสถานที่แห่งนี้แล้วใช้เวลาของเจ้าและดูซะ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ฉือคุนหลุนก็ลุกขึ้นยืนทันทีและเดินไปยังขอบหน้าผาขณะที่เขาจ้องมองไปยังทิศทางของคฤหาสน์นกยูง ด้วยสายตาอันทรงพลังของเขาฉือคุนหลุนจึงล็อกไปที่ร่างกายของจางลั่วเฉินอย่างรวดเร็ว ยังไงก็ตามนะจางลั่วเฉินดูเหมือนจะมาที่คฤหาสน์นกยูงเพื่อเจ้า ดูเหมือนว่าเขาจะห่วงใยเจ้าลูกชายของเขาจริงๆชายลึกลับกล่าว เมื่อได้ยินสิ่งนี้ใจของฉือคุนหลุนก็สั่นไหวทันทีเมื่อหมัดของเขาอดไม่ได้ที่จะกำแน่นยิ่งขึ้น แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ต้องการจะยอมรับแต่จริงๆแล้วเขาเชื่อว่าชายลึกลับพูดถูก ถ้าจางลั่วเฉินไม่ใช่บิดาผู้ให้กำเนิดของเขา ทำไมจางลั่วเฉินถึงมาช่วยเหลือเขาครั้งแล้วครั้งเล่า เพียงเพราะเขาไม่เข้าใจ ถ้าจักรพรรดิหญิงจือเหยาเป็นแม่ของเขาทำไมนางถึงโกหกเพื่อหลอกลวงเขา แน่นอนว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องนี้ความปลอดภัยของจางลั่วเฉินคือสิ่งสำคัญที่สุด น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ในตอนนี้และทำได้เพียงเฝ้าดูจากระยะไกลเท่านั้น ทำไมข้าถึงอ่อนแอขนาดนี้ ฉีคุหลุนกำหมัดแน่นและโทษตัวเองอยู่ลึกๆหากเขาไม่ถูกจับโดยชนชั้นสูงของโลกสวรรค์ในสนามรบเป็นคุณความดีสถานการณ์อาจจะแตกต่างไปมากกว่านี้ เบื้องหน้าคฤหาสน์นกยูงการต่อสู้ระหว่างจางลั่วเฉินและซ่างจือหยานยังคงดำเนินต่อไปอย่างดุเดือด ให้ตายเถอะจางลั่วเฉินแม้ว่าศพของข้าสามศพจะร่วมมือกัน ข้าก็ยังไม่สามารถได้เปรียบมากนัก อาจารย์พูดถูก จางลั่วเฉินเป็นปัญหาจริงๆที่ต้องกำจัดโดยเร็วที่สุด จะต้องไม่ให้เขาได้เติบโต และถ้าเขามาถึงความเป็นมหาเซียนจริงๆเขาก็คงจะรับมือได้ยากมากยิ่งขึ้น หลังจากการปะทะที่ดุเดือดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ่างจือหยานก็อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เดิมทีซ่างจือหยานคิดว่าด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา การใช้เส้นทางแห่งสามศพเพื่อเอาชนะจางลั่วเฉินจะไม่ใช่เรื่องยากเกินไป แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะประเมินจางลั่วเฉินต่ำไปอย่างไม่ต้องสงสัย ย้อนกลับไปที่ดินแดนสวรรค์ในความจริง เขามีโอกาสหลายครั้งที่จะจัดการกับจางลั่วเฉิน แต่ก็มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นและจางลั่วเฉินก็สามารถหลบหนีไปได้ครั้งแล้วครั้งเล่า ในเวลาเพียงไม่กี่ปีจางลั่วเฉินก็พัฒนาอย่างเต็มที่และตอนนี้ก็ไม่มีความแตกต่างกันมากระหว่างเขากับจางลั่วเฉินในแง่ของการฝึกฝนในตอนนี้ ถ้าข้าใช้งานเจ้าไม่ได้ ข้าคงทำได้แค่ทำลายเจ้าให้หมดสิ้น แววตาที่ดุร้ายปรากฏขึ้นในดวงตาของซ่างจือหยานขณะที่เขาสาบานในใจ ไม่ว่าจางลั่วเฉินจะแข็งแกร่งแค่ไหนเขาก็จะไม่ปล่อยให้จางลั่วเฉินมีชีวิตอยู่ในคืนนี้ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ